ขอให้เอาโคมออกมาสำรวจดูก่อนเลยนะครับ มีรอยฉีกรอยขาดที่ไหน เสร็จแล้วก็เอาไปเป่าลมก่อน ให้โคมมันฟอร์มตัวนะครับ เดี๋ยวมันจะช้า ถ้าเกิดว่าเราปล่อยสายกว่านี้แดดมันร้อนนักเรียนครับ แดดร้อนแล้วมันจะลำบากนะครับ ขอให้รีบเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ เกือบหลัง
1/1 เสียประกันเสร็จแล้วจะเป็นจิตรู้นะฮะ3/3เครื่องเคลือบมาอีกแล้ว
ไอ้อุ้ยหามันแล้วนะบ่ะ
แล้วต่อด้วย2/2อทนะครับ3/3/1วิจิตรศิลป์เตรียมพร้อมเลยนะครับ มาเตรียมพร้อมเลย3/1วิจิตรศิลป์อยู่ตรงไหน เอาดีๆระวังนะครับ
เฮ้ยมันว่าไอ้
ขอให้จบปีนี้ขอให้จบปีนี้ท่องไว้ด้วย
ไม่จบราคาพวกนี้ติดอีก2ตัว2วิชาครับ
ขอให้ผ่านวีเนียนไม่ได้ขึ้นนะ เอาวะ เดี๋ยวครูขอย้ายรถก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นตื่นเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วรถครูจอดตรงนั้นพอดีเลย
อ้าวสลาด ดอยสะเก็ด
ไปแล้วไปแล้วไปไกลๆหน่อยนะรถสีแดงนั่นหลายบาทอยู่ เอาต่อไปวิจิตรศิลป์ขอโทษครับ1/1เสียประกันหนึ่งพร้อม เอาขอให้ผ่านวีเน็ตขอให้ผ่านวีเน็ตนะ
ครับทดสอบ
ระวังหัวด้วย เอาเครื่องบินลงมาแล้วครับเครื่องบิน มีควันด้วย ไอ้พวกนี้ว่ามันอันกออีด่านะฮะระเบิดเครื่องบินนะครับ